โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่กันในเกม Assassin's Creed Valhalla นะครับผม
You have the
หมอกจะเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะ เผาหมู่บ้านเขาไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้กะว่าเดี๋ยวจะไป เปิดจุด viewpoint หน่อยครับ แวะ ก่อนที่จะไป ภารกิจหลักนะครับ ไม่โดน โดนโล่ ยังงงอยู่ ยังงงอะไรอยู่ สับครับสับไม่ยั้งสับไม่ยั้ง เรือเราอยู่ไหนวะอ๋อโอเค นี่เรือของ ทีมงานนะครับผม โอเคไปเลย
We must row.
Sail out!
Strike up a tune.
โอเคไป ที่ จุดเปิด viewpoint นะครับ
Bring the masts down.
น่าจะ อยู่ตรง หอคอยนู้นหรือเปล่า เพราะนู่นๆตรงที่มีแสงครับ
Raise the mast. Run up the sail. Sail down.
Hey! No need for this.
We can continue.
โอเค ที่เหลือเราต้องเดินทางไปเองครับ เรียกม้าวิเศษออกมาก่อนเลยครับ ม้าที่โผล่มาได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม โอเคครับ แล้วก็ ข้างหน้ามีอะไรไหม ไม่น่ามีอะไร
I should be cautious around here.
โอเค รออยู่นี่ เฮ้ย ขึ้นพื้นที่ห่วงห้ามด้วย <coughs> พื้นที่ของใครจ๊ะ เจอของตามทางก็ตามสูตรครับ รูทโอ้ย โหเข้าใจแล้ว แดงเถือกเลย โห น่าจะได้บูแล้วครับถ้าอย่างนี้ อืม โอเค ได้บูแน่นอนถ้าอย่างนี้ครับ เอางงงงงงง
I'll kill you. Bleed you!
นี่ไงครับ เราเป่าแต่ครับผม เรียกพวกก่อน
Come, brothers.
โอเค ท่านี้อุ๊ย โลหลุดไปดิ เราบล็อกไง อือหือ อยู่ไหนวะ อ๋อโอเคบนหอคอยเฮ้ยโอ้โหตกใจเลยอันนี้ โลหายไปดิมึงเอาไปกิน อุ้ย ไหนวะ โอ้โหไม่ อยู่ข้างบนมองอย่างยากเลย เดี๋ยวอะไรครับตึ้งตึ้ง เยอะแยะ อืม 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 อืมอืมโอ้โหหัวหลุดไปดิ เลยตัวนึงนี่ไง รวบตึงๆ ไป
Remain
บอกแล้วได้บูยาวๆดูแล้ว อ๋อ อะไรเนี่ยตรงไหนตรงนู้น อืม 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 โอเคครับ ลากหัวคมคม เพื่อนเราไม่เห็นจะมาเลย เดี๋ยวลองเป่าอีกทีนึงครับอาจจะอยู่ไกลเกินไปหรือเปล่า ยุบ
God damn you!
โอเค
Suffer!
ลากหัวคมๆแล้วก็ลากหัวคมๆอีกที โอ้โหผิดตัวเลย ตายเลย เฮ้ย เสียงตกใจที่หาย ปึ๊บปึ๊บพุ่งครับจุกจุกแล้วนี่ไงธนูยัดหน้า ลูกธนูให้เก็บเรื่อยๆอย่างนี้ หวานเจี๊ยบครับ บอกเลย
Pathetic.
ยาวๆแบบนี้ยาว ไม่จบง่ายแน่ครับ น่าจะมากันทั้งหมู่บ้าน จะรีบทำให้มันจบเร็วๆครับ อุ๊ย กดผิดจังหวะ โอเคแล้วเรา perfect parry ครับ หายไปครับอย่างนี้
Into your face. Die! No escape, you yellow dog! I'll finish you!
ตายตก ทำไมมันมากันไม่พักเลยวะ
Strike with me!
โล่แข็งมาก
Let's slip the dog off!
แข็งเหรอโล่แข็งเหรอ อะไรเนาะหน้า เฮ้ย มึงมาจากไหนเนี่ย มากันไม่หยุดเลยทำไงเนี่ย ทำไงถึงจะหมด
Can't scamper free this time.
ก็บวกไปก่อนแล้วกัน
Lame mule. You dead.
Getting tired?
เออโห ถ้าอย่างนี้ว่ายังไงก็ไม่หมดครับ น่าจะเกิดเรื่อยๆหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ เรา ก็ไม่ต้องไปสู้ทั้งหมดก็ได้ครับ ก็แค่ เข้ามาปล้นไปเลย จบแล้วเราก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำอีกที่นี่ น่าจะยังไม่ถึงเวลาครับที่ต้องที่จะแบบเข้ามาในพื้นที่นี้ โอเค ไปดีกว่า นานมากจากใจเลย